ต่อกันที่การท่องเที่ยวนะคะ นอกจากรัฐบาลจะให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวในปีนี้มากขึ้นแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะในที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบให้ไทยนะคะเป็นเจ้าภาพจัดงานวันท่องเที่ยวโลกในปีหน้าค่ะ เพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีค่ะ
ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ที่ประชุมครม.
ได้แก่ความร่วมมือระบบรางของทางคุ้มกันแก่ทรัพย์สิน
เห็นชอบตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานวันท่องเที่ยวโลกปี 2559
เจ้าหน้าที่ IAEA ผู้เข้าร่วมเป็นการทำให้ปริมาณการผลิตยาง
เพื่อแสดงศักยภาพด้านการท่องเที่ยว
มีความใกล้เคียงกัน
การบริการ รวมถึงการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย แต่จะต้องผ่านการคัดเลือกของคณะที่ประชุมร่วม คณะกรรมาธิการภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก ที่จะพิจารณากันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังอนุมัติให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินโครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าให้ครัวเรือนที่ห่างไกล วงเงินลงทุนนะคะ 1,215 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินกู้ในประเทศ 910 ล้านบาท และใช้เงินรายได้ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 305 ล้านบาทค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชน 12,400 ครัวเรือนในพื้นที่ห่างไกล และไม่อยู่ในพื้นที่เขตป่าหวงห้าม ให้ได้มีไฟฟ้าใช้โดยให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะสำรวจผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมก่อนเริ่มดำเนินโครงการ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลา ครม.นะคะได้อนุมัติงบกลางฉุกเฉินจำนวน 198 ล้านบาทสำหรับเตรียมแผนป้องกันค่ะ อย่างเช่นเตรียมเครื่องมือ แล้วก็จัดทำห้องแยกเชื้อผู้ป่วยที่ได้มาตรฐานตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอค่ะ